วันนี้เรามีส่งมอบ Toyota Yaris Ativ คันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับ มือเดียวสวยๆ ไมล์น้อยสภาพแจ่มสุดๆนะครับ ลูกค้าเนี่ยดูรีวิวแล้วถูกใจนะครับ ถูกโฉลกกับคันนี้บอกว่า ชอบมากๆนะครับ พี่นาอยู่มีนบุรีนะครับ ไม่ได้มาดูรถจริงด้วยนะครับ โอ้ยขอบคุณมากๆครับ ซื้อรถแบบไว้วางใจนะครับ โอนเงินจองมาเลยนะครับ แล้วทางเราก็ให้ไฟแนนซ์นะครับ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านนะครับ เพื่อพี่ๆนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาที่ร้านเพื่อเซ็นเอกสารนะครับ ให้ดูสภาพก่อนส่งมอบนะครับ เผื่อคนใหม่จะได้เห็นด้วยนะครับว่าโอ้รถที่นี่เป็นอย่างไรนะครับ สภาพแจ่มไหมนะครับ แล้วก็สำหรับคนใหม่นะครับ และคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ที่นี่ไม่มาดูรถซื้อรถไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ตามนะครับ ได้รถจริง 100% นะครับ ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มทะเบียนได้เลยครับ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เหนือใต้ออกตก ส่งให้หมดเลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็คือขับไปส่งทันทีนะซุปเปอร์ 4G นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับ แล้วก็เดินทางไปส่งมอบกันนะครับ มีต๊อปต๊อปไฟด้วย เฮงๆร่ำรวยครับ แฮ่สีขาวสวยๆแบบนี้ พี่ดูเวลาออกแดด โอ้โห อย่างแจ่ม ระหว่างทางเราก็แวะเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ เป็น ของขวัญนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่นานะครับ ก็ Happy Birthday ด้วยนะครับ ไปทางมีนบุรี ระหว่างทางก็ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ คันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นมากๆ เย็นจนหนาวนะฮะ ข้างทางนะครับก็เจอต้นไม้ ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ แต่ว่า สวยมาก สองข้างทางเลยนะครับ ดอกสีเหลืองอย่างเงี้ยครับ ใครทราบก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะ ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ มันคือต้นอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ สวยงามนะครับ งามตาดีนะ แล้วก็มาถึงบ้านพี่นาเรียบร้อยนะครับ จะให้ดูสภาพ โอ้โห พี่ เจอแสงแดดนี่อย่างสวยเลยครับ สภาพอย่างแจ่มนะ แล้วก็ ครอบครัวพี่นานะครับ ก็หลายคนนะครับ มาดูรถคันนี้นะ โอ้โหเขาบอกว่ารถสวยนะครับ สภาพแจ่มจริงนะฮะ สภาพใหม่เลยนะ คันนี้น้องกิตก็ confirm ครับ ขับมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า นุ่มมากๆนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ เย็นจนต้องเบานะ หนาวเลยนะคันนี้ โอ้โห สุดยอด ซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นะครับแล้วก็ส่งมอบกันเรียบร้อยนะครับ ได้เห็นรอยยิ้มของพี่นาแล้วก็พี่สันตินะครับ ผมเองก็มีความสุขนะครับที่ได้เห็นรอยยิ้มพี่ๆนะครับ ที่ชอบรถและถูกใจกับตัวรถนะครับ น้องกฤษดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาส่งรถด้วยนะฮะพี่ๆเป็นกันเองสุดๆ แล้วก็มีน้ำเย็นๆนะครับ มีขนมมาให้ทานด้วยนะครับ โอ้เป็นลูกค้าที่น่ารักจริง ๆ ขอบคุณมากๆเลยครับ น้องกฤษก็ขอขอบพระคุณพี่ สันติกับพี่นามาณที่นี่ด้วยนะครับ